ในวันนี้เราได้มาประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะลงในรายละเอียด โดยเฉพาะงานเร่งด่วน ในวันพรุ่งนี้ทางฝ่ายคณะทำงานเศรษฐกิจจะนำข้อมูลไปศึกษาและวิเคราะห์ โดยจะพยายามให้เชื่อมโยงกับ ยุทธศาสตร์ในภาพรวมของคสม.ที่จะขับเคลื่อนประเทศต่อไป แล้วก็ในวันเสาร์จะเป็นการปรึกษาหรือกับรัฐวิสาหกิจ ในวันอาทิตย์จะเป็นการเอาแนวทางของกระทรวงการคลัง การแนวทางของฝ่ายเศรษฐกิจ ซึ่งผมกับพี่พลเอกชัยชัยได้ดูแลนั้นมาพูดคุยกัน แล้วในวันจันทร์อังคารหน้าจะนำเสนอต่อองค์ประชุมของคสช.นะครับ ถ้าคสช.ให้ความเห็นชอบ ก็จะออกเป็นเรื่องของนโยบายและโรดแมพ ภายในพฤหัสหรือไม่เกินวันศุกร์หน้า แนวคิดของเราก็คือว่าในปี ห้าเจ็ด นั้นจะทำไปตามกรอบงบประมาณที่ได้รับตามพรบงบประมาณปี ห้าเจ็ด ส่วนปี ห้าแปด นั้นจะพยายามดำเนินการ ที่ใช้งบประมาณไม่ใช่งบประมาณจำนวนมาก หรือไม่มีผล ผูกพันในระยะยาว จะพยายามขับเคลื่อนไปก่อน โดยงานใหญ่ๆ งานโครงการสำคัญนั้น จะเน้นในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องรักษาวินัยการเงินการคลังให้ได้ครับ เพื่อที่เกิดความเชื่อมั่นต่อสถาบันการเงินต่างๆนั้น สำนักงบประมาณนั้นจะเป็นคนกำหนดปฏิทินการจัดทำงบประมาณในปี ห้าแปด แล้วก็จะมีส่วนร่วมของหน่วยต่างๆเข้ามาเพื่อทำให้งบประมาณผ่านความเห็นชอบ ของผู้รับผิดชอบภายในเดือนกันยาแล้วออกมาใช้ได้ทันในเดือนตุลาห้าเจ็ด